กรี๊ดเมื่อพระเอกสุดฮอตไบรท์นรภัทรเปิดใจตรงๆกับเจนนิเฟอร์คิมถึงสาวในสเปคว่าชอบแบบนางเอกโบเมลดาเรียกได้ว่าหลังได้ฟังคำตอบของไบรท์ก็ทำเอาแฟนๆฟินไปตามๆกันเลยค่ะไบรท์บอกว่าไม่ชอบคนสวยชอบคนน่ารักตัดแบ่งครึ่งสวยกับน่ารักเอาสวยออกก่อนแบบแบ๊วแบ๊วน่ารักน่ารักคือชอบความย้อนแย้งเหมือนกันครับคือน่ารักแต่มีความแซ่บนิดนึงโบเมลดา feel นั้นมีความน่ารักแต่ไม่ได้น่ารักไปทางเดียวทำเอาเจ๊คิมถึงกับเสริมว่าเขาสวยเลยนะพร้อมถามต่อว่าถ้าเจอแบบนั้นเราเดินไปจีบไหมไบรท์ตอบใช่ผมชอบเข้าหาคนมากกว่าให้คนเข้ามาหาผมเป็นที่ทราบกันดีว่าในตอนนี้น้องโบเธอกำลังคบหาดูใจอยู่กับพระเอกร่วมช่องอย่างอเล็กธีรเดชบอกเลยว่าชีวิตแฮปปี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักล่าสุดอินสตาแกรมโบเมลดาโพสต์ภาพของตัวอยู่ในลุคกางเกงยีนสีดำและบอดี้สูทสีดำมองด้านหน้าก็ไม่เท่าไหร่แต่เมื่อหันหลังมานั้นแซ่บสุดๆค่ะโดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าสาวสาวสาวสเตอร์มีแฟนเสน่ห์แรงแซ่บเบอร์นี้พี่อเล็กว่าไงคะ